ดูสภาพฮอนด้าเป็นคนยังไง
เย้
รู้เลย
ก็
เอาข้อเสียก่อนก็ได้ค่ะข้อเสีย
ข้อเสียนะคะ
ของฮอนด้าคะเสียงดังค่ะ
มากมากสีดำแบบมาก
ชอบแย่งอาหารคนอื่น
ๆใช่ค่ะแล้วก็แบบ
ยืมเงินไม่คืน
ชอบใช้ความรุนแรงนี่คือแบบเจ็บตัวไปหมดแล้วของแม่ ก็เลยวะ แล้วก็
อะไรอ่ะ
ไม่ชอบตอบแชทค่ะคือแบบดองแชทบ่อยมากคือแบบพอเวลาเรามาใช่ไหมมันหายหัวพอมันมาพวกเราก็ไม่อยู่แล้วค่ะคือแบบ
จริงค่ะจริง ใช่ค่ะใช่ อะไรอีกวะข้อเสียของมัน
เออ เออแล้วก็
ว่าอะไร
แล้วก็ชอบตอแหลค่ะที่ตอแหลมาก
ตอแหลเก่งมากค่ะ
ใช่คือแบบ
สัญญากับเราไว้ก็ไม่ให้เงินนะคะเงิน
เออใช่นะคะทุกคนคือแบบ พอดีไหมคะ
ข้อนี้ก็ ปรึกษาได้ค่ะปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ใช่ค่ะปรึกษาได้นะคะแต่ว่าคือแบบต้องไม่หลอก
แต่ไม่ได้สาระนะคะ
ใช่ค่ะแต่เด็กความไร้สาระของมันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ข้อดีอีกเหรอก็
ข้อดีคือ ข้อดีคืออะไรวะ
โอ้ยคิดข้อดีไม่ออกเลยอะ
ข้อดีของมันคืออะไร เออ ข้อดีของมันคืออะไรวะ
ข้อดีก็
ข้อดีของอีฮอนเหรอ เป็นข้อเสียตอนเดียวเที่ยว ข้อดีของมันคืออะไรวะ อะไรด้วยเหรอ
ไอ้บ้าทุกคน
ข้อเสียของมันคืออะไร ไม่ใช่ข้อเสียข้อดี
ข้อดี
น่ะคิดนานอ่ะ
ข้อดีอะไรวะ
มันมีข้อดีเหรอ
ไม่มีนะ พี่รู้เลย
มันไม่มีข้อดีนะคะทุกคน
ใช่ค่ะคิดไม่ออก
บ๊ายบายจ้ารอคนต่อไปเด้อ
บ๊ายบาย
รีวิวกอย่า
รีวิวกอย่า
ข้อดีนะคะ
มึงก็ได้บอกมึงก็บอกข้อดีกูไหม
บอก
ข้อดีของมันก็คือ มันให้ถ่ายรูปแค่นั้นแหละนอกจากนั้นก็ไม่มี
กล้องสวยค่ะกล้องสวย
แค่นั้นเลยมีแค่ไอโฟนนอกจากนั้นก็ไม่มี
แล้วก็อะไรอีกวะ
นอกจากนั้นก็แบบมันพูดมาก มัน
ข้อดีก่อน
ก็ดีแค่นี้
ข้อดีของมันมีเอ้าข้อดีมีน้อยนะ
แค่นี้ เอา
ก็ปรึกษาได้ค่ะปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ปรึกษาว่าถ้าปรึกษามันก็
ปรึกษาเรื่องผู้ชายได้ดีมาก
อย่างนี้ตลอด ไม่มันก็แล้วก็ชอบแต่มิกกี้อีเฮียนี่ แล้วก็มันเป็นคนที่แบบ
ข้อเสียค่ะ
มึงรีวิวกอย่าหน่อยเร็ว รีวิวกอย่ากูจะข้อดีอีกอย่า
ข้อเสีย
ข้อดีเป็นยังไงให้มึงยืมเงิน
ใช่
ข้อเสียคือ มันยายไม่ได้เพราะมันเยอะเกิน
อะไรไม่รู้ไม่รู้จัก
มันพูดมากค่ะ มันเป็นยาอ่อน
เออแล้วชอบแบบ คือแบบไม่ค่อยให้เวลา
ชอบ สีเทาสีเทาค่ะ
มันสะดีสะดิ้งมันสะดีสะดิ้งมาก
ไม่ค่อยให้เวลาเพื่อน
มันชอบสีเทานะคะ
เออมันจะ
มันบ้าผู้ชายไม่ตอบแชทเพื่อนด้วย
แล้วก็ชอบ
ใช่
กินปลากับมึง
ติดสปอร์ต เออเหม็นมากฮ่าฮ่าฮ่าหยอกกันนี่มึงมั้ง แล้วมันจะแบบ
มึงไม่ได้ความเป็นตัวเลย
มันเหี้ยมันก็ดีแต่มันก็เหี้ยมันเหี้ยมากกว่าโวยวาย รำคาญมากเสียงดัง
ใช่ค่ะ
มึงจะกี่นาที
ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้
แล้วมันจะเป็นคนที่แบบอะไรนะ ตอนอะไรวะตอนที่
อีมันเป็นสกายไปแกพูด
โอ้ย
มันเป็นคนที่แบบ
พอเราพูดจบมันจะมาในแชทอ่ะ
เออมันไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยสักอย่างไม่ตันหีตันแต่อะไรกับเขาเลยคือแบบมันแต่ก็ไม่รู้อ่ะ
ชอบเอาเรื่องของเราไปก่อนหลุดปากพูดตลอดมึง
เออเพราะมึงขายเหี้ยแต่ก็รักแต่ก็ไม่รัก
ก่อยาก แต่ก็เลยกันจ้า
รักแต่ก็เกลียดรักรักก็เกลียดแต่ก็ไม่แต่ก็เกลียดมากกว่ารักตอนเนี้ย
บ๊ายบาย
แค่นี้ใช่ปะ บาย
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า มึงได้หนังต่อครับ
อย่าเพิ่ง
รีวิว อ่ะ
น้องปานิน
ไม่พูดพร้อมกันรีวิว
ปานี
อ่ะข้อดีของมันก่อน ข้อดีคือมันเป็นคนที่ มันก็ดีตรงที่มันอย่างวะ มันให้คำปรึกษาได้เออมึงวะ
คิดก่อน
เอาอีเหี้ยไม่มีข้อดีหรอคิดออกนานขนาดนี้ มันให้แดกน้ำ
อะไรวะแต่งหน้าแล้วก็แต่ง
เอา เออให้มันติดแมสได้เล่นไงมันเป็นคนที่เอากับข้าวไว้ใต้โต๊ะได้ค่ะ ดีตรงนี้แต่ว่าเก็บ
ข้อดีก็ให้ลอกการบ้านได้
สุดๆแล้วมันให้เก็บอาหารได้เป็นตากล้องที่ดี เก็บแล้วก็แบบเป็นโต๊ะที่เก็บอาหารที่ดีเออเวลาเอาห่อข้าวมาก็ไว้ใต้โต๊ะมันดีเยี่ยมเก็บกลิ่นได้ดีดูเป็นกลิ่นหีแล้วมันก็อะไรวะ เหมือนอะไรป่ะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเยี่ยเลย อย่าพูดถึงว่าเยี่ยนะข้อเสียมันเยอะมากอ่ะข้อดียังไม่หมดคือมันจะแบบ
ไปไหนก็ไปด้วย
เออมันคุยได้ง่ายหรือมันจะตามไม่ทันหลายเรื่องก็แต่ก็อธิบายมันก็เข้าใจไม่เหมือนมึงกว่าจะเข้าใจดอกอธิบายเป็น10 บรรทัด20ร้อยล้านบรรทัด
มันใส่ร้าย
ตอบ
ข้อเสีย
ข้อเสียก็คือ เยอะมากจ้า
ข้อเสียอะไรวะ
สุดๆชอบอุ้ยอยู่ดีก็มาตีกูแต่นี่โอ๊ะ แบบนี้เป็นอะไร มึงเป็นอะไร เอามึงต่อ มัน
ข้อเสียเหรอ
อยู่ดีก็มาตีเฮ้ย
ข้อเสียคือ
ก็มองหน้ามึง
ข้อเสียไม่กล้าพูด
เออมันอายเป็นพูดเลยพูดมาขายอีดอกไม่ใช่เป็นเก่งกันในแชทเนาะในแชทเก่งจัง
อายด้วยค่ะ
แล้วก็อะไรวะ มึงก็พูดถึงมึงพูดถึงกูเยอะได้เลยอ่ะมึงเลยพูดเหมือนกันไม่ออกอ่ะ อีเหี้ย
ข้อเสียเลย ไม่มีข้อเสียนะ
ก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยกล้าแสดงออกทำอะไรก็ไม่กล้าโอ๊ยทำอะไรก็โอ๊ยมันไม่กล้า มากูดิ มึงก็ด้วยกันมึงก็เช่นกันค่ะลืมบอกเลย แล้วก็มันก็เออพึ่งพาได้เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เยี่ยมมากเยี่ยมมากกว่าดี
เอา เออค่ะแค่นี้แหละค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เออ